สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรย้อมผมปิดหงอกนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตร ดี ไอ วาย ไร้สารเคมีตกค้างบนหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะ คุณภาพก็เยี่ยมเกินร้อยค่ะ ใครที่มีผมขาวก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังไปเพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผมของเรานะคะ เพื่อทำให้ผมของเรานุ่มสลวยสวยงามนั่นเองไม่หยาบกระด้างด้วยนะคะ ก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็น flaxseed นะคะเพื่อนเม็ดเมล็ดแฟกนะคะ เขาก็จะมีโอเมก้าสามนะคะ ช่วยลดอาการอักเสบของหนังศีรษะทำให้หนังศีรษะของเราไม่แห้งลอกนะคะ ไม่เป็นขุยอีกทั้งยังเติมความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ผมของเรานุ่มสลวยสวยงามนะคะ ใครที่มีผมชี้ฟูแตกปลายนั้นก็จะหายไปด้วยนะคะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นก้านพลูนะคะ เพื่อนก้านพลูเขาก็จะมีฤทธิ์ยับยั้งขจัดแบคทีเรียอย่างเช่นรังแคนะคะ หรือว่า ผิวหนังแห้งลอกบนหนังศีรษะของเรานะคะ สิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะเขาก็จะไปกำจัดได้ดีนะคะสำหรับ ก้านพลูแล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมใครที่มีผมขาดหรือว่าผมร่วง ผมมันนี่ ก้านพลูดีที่สุดเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกาแฟค่ะ กาแฟนี้เขาก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะ ช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง เร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมของเรานะคะ เพิ่มความเงางาม แล้วก็ ทำให้ผมของเรามีสุขภาพดีนะคะ ต่อไปเราก็เตรียมภาชนะหม้อมาเลยนะคะ เพื่อใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อนะคะ เติมน้ำเปล่าค่ะ ขึ้นตั้งไฟค่ะ เราก็จะต้มแบบนี้ไปสักประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมากรองเอาแต่น้ำเขานะคะ หลังจากที่เราได้ น้ำของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นผงเฮน่านะคะ ผงเฮน่านี้เขาก็เป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ช่วยบำรุงผมให้เราได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วยลดการหยาบกระด้างของเส้นผมได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ กระตุ้นรูขุมขนนะคะ ทำให้ผมที่เกิดใหม่นั้นยาวเร็วด้วยนะคะ อีกอย่างสามารถปิดหงอกได้ดีเป็นมากๆนะคะ เป็นสมุนไพรที่สามารถปิดหงอกได้ดีที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สามารถหาซื้อได้ตามร้าน ที่เขาขาย เกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมสวยค่ะ เพื่อนๆจ๋ามีขายนะคะ ปริมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับผมของเราเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า จะใส่ไป ประมาณนี้เลยนะคะ ผมเยอะผมน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมมาทั้งหมดแล้วนะคะ เพื่อนต่อไป ให้ ปิดฝาไว้นะคะเพื่อนๆ ปิดไว้แบบนี้นะคะ ถ้าใช้ถุงพลาสติกหรือว่าถ้วยจานอะไรก็ได้นะคะ มาปิดไว้แบบนี้ ปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ผงเฮนน่าแล้วก็ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนั่นเองนะคะ หลังจากครบเวลาแล้ว เราก็เปิดออกนะคะ แล้วก็ไปชโลมลงบนผมของเรานะคะ ตั้งแต่โคนจดปลายนะคะ เพื่อนเน้นตรงโคนเยอะๆนะคะ เน้นโคนนะคะเนาะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรปิดหงอกนะคะ ตรงไหนที่มีหงอกเยอะเราก็เน้นตรงนั้นเยอะนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะหลังจากนั้นเราก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยติดกิ๊บนะคะ แล้วก็คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำหรือถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อยสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงนะคะ หลังจากครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกติค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หรือว่าถ้าใครที่มีหงอกยาวเร็วเกิดเร็วก็ทำได้บ่อยเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะว่าสูตรเราไม่มีสารเคมีตกค้างในหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมของเราแน่นอนนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆ แล้วก็เป็นสูตร ดี ไอ วาย ที่เห็นผลเร็วที่สุดสำหรับสูตรปิดหงอกนะคะ